สำหรับตอนนี้ไปก็จะขอพูดสรุปในความการปฏิบัติเพื่อพระ,ะอนาคามีมัรคเพื่อถึงความพระอนาคามีผลเใ <c oughs> นสำหรับพระ,ะอนาคามีตัดสนโยตสองคือกามฉันทะกับปฏิฆะกามฉันทะ เราใช้สมาถะควบด้วยกายาตานุสติละสุขกรรมานให้เกิดเป็นิพีทาย,ยานความเบื่อหน่ายในรูปร่างของคนสรละวัตถุโดยใช้ปรรัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงว่าสภาวะทั้งหลายเหล่านี้เต็มไปด้วยความสกปร,โรกโสโคร ไม่มีร่างกายของคนรืสัตว์หรือวัตถุประเภทใดที่จะมีความสะอาดสวยสดงดงามมีกลานทรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของคนรืสัตว์เต็มไปด้วยความสุขรกมีมูมรการีกคือมูดระดูเต็มไปหมดมีน้ำเลือดสำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมดที่เจรณาจกมาถานกองนี้ให้เกิดเป็นิพิทาย,ยานคือใช้รมกิจให้เข้มแข็ง คือาการใชอารมณ์จิตให้เข้มแข็งและไม่ใช่เป็นนั่งหลับตาปีส๋สรงชาญการอย่างนั้นเป็นการฝึกเพื่อจิตทรงตัวอารมณ์จิตที่เข้มแขง็งจริงๆก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงวม่มีสภาพตามที่กล่าวมาแล้วและนอกจากนั้นถ้าพิจารณาตรงนี้ก็พิจารณาไปดีว่ารูปของคนและสัตว์ที่เราเรียกถึงว่าขันห้า นอกจากว่ามันจะมีการสกปรกแล้วก็จะมีความไม่เที่ยงคือมีความเสื่อมไปเป็นปกติในที่สุดมันก็ถึงการสลายตัวถ้าเราเอาจิตไปยึดถือในกามารมณ์หรือการมฉันทะพอใจในความสวยของรูปพอใจในความหอมของกลิ่นพอใจในเสียงเพราะความเพราะของเสียง พอใจในรสความอารถอร่อยของการสัมผัสอย่างนี้เป็นตน้นก็ชื่อว่าเราโง่เกินไปไม่ได้พิจรารณาหาความเป็นจริงรู้แล้วว่าทั้งหมดนี้รูปเสียงเสี่รูเตอสัมผัสตัวดีมีความสุขรกงน่าสีอิสิเอียนและนอกจากนั้นก็มีการทำ,ทำลายตัวเองอยู่เป็นปกติไม่มีการทรงตัว สำหรับปฏิฆะแล้วก็ใช้คมวิหารสีให้เข้าทั้งจุดเป็นจับรระดับอภัยทานนี่เป็นเรื่องของสิทธาธารมีสำหรับอนาคามมีไม่ไม่ทำให้ปฏิฆะเกิดขึ้นเลยคำว่าปฏิฆะนี่การกระทบกระทั่งอารมณ์ของจิตที่จะกล่าวอีกทียังก็ไม่ถึงกับกโกรธ ถ้าโกรธจัดแล้วไม่ถึงกับความวกโกรธเอาไว้เพียงว่ากระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีสําหรับเราซึ่งเป็นพรานนาธามีทั้งนี้พรอะไรเพราะว่าเรามีความรู้สึกอยู่ว่าถ้อยคําของคนนิจิยาของคนไม่ได้สร้างความดีแลว้วก็สร้างความเลวให้เกิดขึ้นกับเรา เราจะดีหรือว่าเราจะเร็วคงอยู่ในการปฏิบัติของตัวเราโดยเฉพาะฉะนั้นถ้อยคําของบุคคลต่างๆที่จะชมก็ดีสรรเสริญก็ดีไม่สนใจเราไม่เป็นท่ายข้งการมินทาและสรรเสริญถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกโดยมีความรู้สึกว่าคนที่สร้างความเร่าร้อนในทางวาจาในทางกาย ใครเกิดขึ้นกับเราก็คนประเภทนี้เขาไม่มีอิสระในตัวมีปกติในความเป็นธาตุอย่างนี้เราจะต้องมีความรู้สึกเสมอเมื่อคนพวกนี้เขาเป็นทาตก็ไม่ได้เป็นไทยคําว่าไทยก็หมายถึงว่าอิสระภาพความอิสระของตัวเองคำ <c oughs> ว่าทาตในที่นี้ก็เป็นทาตของกิเหลสความเศร้าหมองของจิต ร่อยให้จิตเขาสกปรกเเดินอำนาจของอกุศลกรรมม่อมีความเร็วสามหมุนไปเ้วยได้ของตัณหาเมื่อจิตมีความเศร้าหมองเ้ว่มได้อกุศลกรรมจิตของดวงนั้นก็เป็นสภาวะที่จิตสกปรกก็เป็นจิตที่เต็มไปด้วยความโง่ปราศจากความโปร่งใสในการโลจิงเหมือนกับในตาของเราที่ถูกเข้าของดำเข้ามาขก ย่อมไม่ทราบความเป็นจริงว่าอะไรดีอะไรชัวร่วยะงเปนคนที่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานคือความยึดมั่นคิดว่าตัวจะไม่ตายตัวจะไม่แก่คิดว่าความชั่วที่ทําไปมันเป็นผลของความดีเป็นผลของความสุขแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นผลทําให้เกิดความเล่าร้รอนเกิดขึ้นภายหลังคนประเภทนี้เป็นคนที่น่าสงสาร ในเมื่อเขาทำชั่วขึ้นมาแทนที่เราจะโกรธกลับมีความเมตตาว่าน่าชสีดาย <c oughs> ที่คนประเภทนี้กว่าจะเกิดมาเป็นคนได้ก็แสนลำบากเขายอมไปเกียรแต่กายขึ้นมาจากนรกจากนรกมาเป็นเปรตจากเปรตมาเป็นสุรกายจากสุรกายมาเป็นสติฉันกว่าจะมาเป็นสติฉันได้มาเป็นคนก็แสนจะยากแสนยาก พอเกิดขึ้นมาเป็นคนได้แล้วกัมาสร้างความชั่วไม่สัมรมกายไม่สัมรวมวาจาไม่สัมรมจิตคิดไว้แต่ในด้านอิจฉาดิษยาบกคคนอื่นหวังทำลายกุคคนอื่นให้เสื่อมจากความดีคนประเภทนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามีความชั่วล้นจากใจเข้ามาทั้งกายและวาจา ถ้าจะเทียบกันกับเราซึ่งทรงจิตอยู่ระดับในความดีก็ไปอวอาคนประเภทนี้ถ้าจะเปรียบกันไปจะเปรียบกับสตีฉายกับคนก็ยังเท่าไม่ได้เพราะสภาวะที่เขาทำมันเป็นสภาวะงสัตว์นรกเราไม่ถือโทษโกรเขาเราไม่คิดจะทำร้ายเขาเราไม่คิดจะโต้ตอบเขา แทนที่เราจะคิดอย่างนั้นเรากับสงสารว่าเขาจะโง,ง่เง่าเต่าต,ตุนอะไรอย่างนี้มาเป็นคนได้นิดเดียวใช้เวลาไม่กี่ปีก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางลงไปสู่นระกใหม่นี่ทำกำลังใจของเราให้เกิดความรู้สึกแทนที่โกรธกับคนามีความเมตตาปราณีกับมีสงสารถ้าโอกาสมีควงจะเกื้อกูลให้มีความสุข แล้วเราจะไม่ฉาดเฉิยาเขาถ้าเขาจะได้ดีก็ยินดีด้วยเราไม่ซ้ำเติมเมื่อเขาทำความชั่วคือเขาทำความชั่วแล้วแทนนี้เราจะยั่วยเขาชั่วมากขึ้นเราเฉยเสียเพราะเราไม่ยอมรับเพราะเราไม่รับเนี่ยปล่อยมันไปนี่เรียกว่าพระอนาคามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า เป็นผู้หนักอยู่ในอธิปิสิกษขาหมายความว่ามีอารมณ์ทรงตัวอาชิตจิตสิกขานี่ตอนจะลืมเราเราพูดอยู่เสมอก็ได้แก่มีสมาธิมั่นคงสนามาธิมั่นคงนั้นไม่ใช่ในยามที่เราจะไปนั่งสมาธิหลับตากำหนดรู้เฉพาะให้จิตมันทรงตัวอย่างนี้เพื่อรม ขณะใดที่มีความรู้สึกอยู่เรารังเกียจในรูปของคนและสัตว์รังเกียจในเสียงของคนและสัตว์รังเกียจในกลิ่นต่างๆรังเกียจในรสรังเกียจในการสัมผัสจิตไม่โม่สมในกามารมณ์ทั้งนี้เห็นว่ากามารมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์ กามารมเป็นปัจจัยของความสปกปรกโสมม,มเป็นของน่าเกลียดกามารมเป็นเครื่องทวงให้เราเกิดแก่จเจ็บตายอยู่ตลอดเวลาเราจะมีแต่ความลำบากยากแค้นเราจะหาความสุขที่แน่นอนไม่ได้ใจคิดไปอย่างนี่เป็ี่ยนปกติสิ่งที่เราจะพึงหวังนั่นก็คือพระนิพพาน ตั้งใจไว้ว่าเราพยายามทำรายกามารมไม่เกิดขึ้งรูจิตของเราก็เพื่อเป็นการสร้างความเบาให้เข้าถึงะนิการเราไม่ยอมรับคำนินทาและสังเสริในใดๆที่มีรมมากระทบจิตถ้านนายคามีนี้ไม่ทำให้จิตโกรธเมื่อคำว่าโกรธไม่มีเห็แนแด้เพียงว่าอารมณ์ใดๆเข้ามากระทบปับ๊บทำมัร่วงหล่นไปทันที จิตไม่หวั่นไหวไปตามนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจำถ้อยคำขององค์สมเด็จพระพุทธกรวันที่สุภิยะปริพาชกกำลันธมานกลงกับหลานมีความค่ายข้ามีความเห็นไม่ค่าศึกซึ่งกันและกันสำหรับท่านลงนินทาพระรัตนตรยัยมีพร,พระพุทธเจ้าเป็นตนตลอดคืนอย่างรูงไม่ได้หลับไม่ได้นอน ทั้งนี้พ่อไหญพอเห็นว่าองค์สมเด็จพระจินาวรมแตะบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีความสงบเจงเยี่ยมน่ารักน่าเคารพแต่บรรดารูกสิษย์ตงตนเกลื่อนกลนแสดงการลุกรีลุกรล่นเล่นหัวกันหยอกล้อกันไม่มีการสํารวมแทนที่เขาจะเห็นความดีขอะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์ <c oughs> กลับมีอารมณ์อิจฉาที่ติยาพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเป็นอนุวาเขาก็เลยนั่งลินทาพระพุทธเจา้าด้วยนั่งลินทาพระสงฆ์ด้วยตลอดคืนสำหรับนันธมานพผู้เป็นหลานชายกลับมีคติเห็นพ่อเห็นตรงกันข้ามกับท่านหลวงเห็นว่าพระพุทธเจ้าดี ็นว่าประสงค์ดีมีระเบียบเรียบร้อยดีกำลันั่งสันเิญองค์สมเด็จพระจินาัาสีบรมศสาสนดาตลอดวันตลอดคืนเหมือนกันลุงนินทาพระรัตนตรยัยหลานสันเินพระรัตนตรยัยอยู่ในที่เดียวกันคนสองคนมีถ้อยคำเป็นข้าศึกสิ่งแคลไกันเมื่อในตอนเชา้าบรรดาประสงฆ์ไปปริบัตรทราบข่าว จึงเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระพุทธวันกราทูลในสงสารตอนนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้แสดงพัะธมรมตินสนาาณะบรรดาประสงค์ทั้งหลายว่าพิชเ,เวดูก่อนปิสุทั้งหลายนินทาประสังสาเป็นโลก,กธรรมดาทันทีว่าเป็นธรรมดาของโลกคนที่เกิดมาในโลกทั้งหมด จะคนการนินทาไม่มีตามพระวาลีวาะตตะิโลเกอเนหิตโตคนไม่ถูกลินทาเลยไม่มีเลยโลกฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนั้นสนเสริญและํำนินทาเราจะไม่ชั่วไม่เมื่อเราทำความดีมีชาวบ่ายเขาินทาเราก็จะไม่ชั่วไปตามคำเขาว่าถ้าเราเลว ขาแย่ส้นเส้นเราอย่างใดก็ดีเราก็จะไม่เลวไปตาเขาเราก็จะไม่ดีไปทมคำส้นเสินนั้นเพราะเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนินทาใดสนเสินถือว่าธรรมดาของสัตว์ที่เกิดมาในโลกต้องมีสภาวะกระทุกกระทั่งแบบนี้ทั้งหมดและองค์สมเด็จพระบรมสุขตก็ทรงแนะนำ้ำคับบรรดาภิสุทธงหลายทรงอารมณ์จิต ไม่ยอมรับถ้อยครมดาสมรการทั้งคำนินทาดงสนเสริญคำว่าไม่ยอมรับก็คือไม่สนใจนินทาก็ช่างสันเสริญก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดีเข้าไว้นี่เป็นอนวุวาเราเพ่งในด้านเห็นว่าคนอื่นเขาเล็รวรวมความว่าเราจะไม่ยอมเอาทองเข้าไปเสียดสีกับอจจาระ เดีว่าพติที่โบราณบอกว่าไม่ยอมเอาพิมเสนไปแลกเกลือเอาเนื้อไปแลกหนังพิมเสนค่ามันสูงกว่าเกลือเนื้อค่ามันสูงกว่าหนังนี่นี่เมื่อเราส่งอารมณ์จิตให้ได้ความดีเห็งคนอื่นเขาทำความชัว่วเราก็ปล่อยให้เขาชั่วไปแต่ฝ่ายเดียวเราไม่ยอมชั่วด้วย ในขณะที่เราไม่ยอมชั่วด้วยในะจิตเราก็ไม่สนใจในความชั่วของเขาเขาจะเต่นแรงเต่งกายเป็นประการใดแเราก็คิดว่าเขาตั้งใจไปในรกก็ช่างเขาเถอะเราไม่ไปกับเขาใจเราสบายที่ต้องให้มีอารมณ์จิตสบายแบบนี้มีความรู้สึกอยู่เสมอเม่อจิตของเราเป็นสุขทิงความสวยสดงดงามของรูปสมนมพันต่างๆ เห็นปั๊บความรู้สึกเกิดทันทีเพราะสภาพของรูปนี้มันเป็นอสุภสัญญาก็หมายความว่ามันเป็นของสปปกปรกต้องมีสติสัมปชัญญะญคุมตามปกติและก็ตัดอารมณ์คำว่าสวยสดงงามออกได้จริงๆโดยพิจรารณาเห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์แม้แต่ของเราก็ตาม มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรามันไม่ได้เป็นทรัพย์สินของเรามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีอำนาจที่จะควบคุมมันร่างกายของคนทุกคนต้องกายความสะอาดพิญญาณชำระร่างร่างกายภายนอกคือผิวแต่และแล้วมันก็สกปรกเป็นเอื่อใครายต้อชำระล้างกันตลอดวัน แต่ว่าไอ้เหงื่อใครที่มันสกปรกที่มันมาจากไหนมันมาจากภายในของร่างกายราะใต้ร่างกายเตรียมไปส่วนสกปรกทั้งหมดหาอะไรสะอาดไม่ได้เลยนี่ทำความรู้สึกให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงนอกจากสกปรกแล้วมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันมีความแปรปรวนเสื่อมไปไปทำกลางมีการสลายโทไปในสุดในเมื่อมันพัง เรายึดถือร่างกายของเราก็เป็นเราเป็นพวกเราก็ดีไปพยายามรักร่างกายขเขาบุคคลอื่นก็ดีในที่สุดร่างกาย้นสองประเภทนี้ก็ไม่สามารถจะควบคุมไม่ได้มันสลายตัวในที่สุดก็ไม่ใช่ไม่ใช่สมบัติของเราสักอย่างเลยเป็นอันว่ามันเป็นสมบัติของโลกจิตเป็นที่อาศัยเป็นเป็นผู้อาศัยร่างกายชั่วคราวเท่านั้น เราะนั้นเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ก็ได้อาศัยกันในการชำระจิตถ้าจิตของเราสกปรกจะมีความลหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉมนมพันต่างๆเป็นต้นก็ดีจิตของเราจะรับรากปฏิฆะความกระทบกระทั่งทางจิตแล้วจนได้ความดีคือความสันเสริญได้ความชั่วคือการเดินทา ก็ช่อว่าจิตของเราเรวมากเกินไปจิตใจของเราน้อมไปในอบายภูมินี่เราต้องพยายามรู้ตัวอยู่เสมอพยายามประนามจิตของเราไวด้ดูจิตดูจิตของเราอย่าไปดูจิตของคนอื่นคนทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่พระทุกองค์เนนทุกองเราพูดกันในตอนเย็นทุกวันว่ามีโทม,มีหารสี่ เป็นอคติสีทรงอิทิบาทสีนี่ถ้ามีพูดกันอย่างนี้อยู่ตลอดวันทุกวันแล้วยังมีอารมณ์เลวก็วินาศเสีดยดอย่างยิ่งว่าท่านหลายจะต้องกลับไปสู่นรกใหม่เจริญต้มีความรู้สึกใจประนามใจไว้ประโบติอย่าท่านนองตนว่าเป็นคนดี ถ้าเรารู้สึกว่าเราดีเมื่อไรก็จวทราบว่านั่นเราเล็วมากเกินไปสําหรับที่คนอื่นเขาจะยอมรับรับถือว่าเราเป็นคนดีอยู่บ้างคําว่าดีอยู่บ้างไม่มีสําหรับคนที่รู้สึกว่าตัวดีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไอ้คำว่ารู้สึกว่าตัวดีนี่มันเป็นมานณกิเลสแล้วมันก็แบกความชั่วคขาไว้ทั้งหมดอ้มความชั่วเขาไว้ทั้งหมด ราคับประคองความชั่วเขไว้ทั้งหมดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่มองตัวเร็วต้ก็รับรึงเอาความเร็วเขไว้เต็มใจเี่อมาลงของใจและเมื่อมีความรู้สึกว่าตัวเขว่าดีแต่ไม่มองความชั่วของตัวก็ที่ยวเสียดสีชบบาวบ้านแยะไขชาวบ,บ้านทำลายความสุขของชาวบ,บ้านและาการอย่างนี้จงทราบ ว่านิกิเลตมันมันล้นใจมาถึงกายละวาจาเร็วเกินพอดีและเมื่ออารมณ์จิตคิดมาได้แล้วก็จงภาวนาไว้ไว่านรกเป็นที่อยู่ของเราที่นานหลายแสนลับที่เรากลับจะจะกลับมาเกิดเป็นคนได้ถ้าเรามีความพอใจก็จงสร้างความเร็วย่างนั้นไว้เป็นปกติ สังคมเองคนดีเขาไม่ยอมรับสักวันหนึ่งขา้าเขาก็คงจะไล่เราออกไปจากสังคมนั้นกาไม่มีใครเขาปรารถนานอกจากเขาจะไล่เราไปก่อนที่เราเขาจะไล่เราก็มีแต่วความร้อนใจในเมื่อคนบุคคลใดก็ตามเขาพูดถึงความเลวขึ้นมาเมื่อไรเราก็สเสียใจเหมือนั้นคิดว่าเขาด่าเราแต่ความจริงไม่มีใครก็ดา่า แล้วก็นามว่าความเร็วมันเป็นของไม่ดีเรามีสภาพกั็นวัวสันหลังบาะพอก็พูดเข้ากระทบนิดก็เข้าใจว่าเขาด่าเรานี่อารมณ์อย่างนี้มันเป็นความเร็วของเราความเร็วนี้จะนำเราลงนรกก็ต้องเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสติ์ปชนกว่าจะมาเป็นคนที่มีสติ ส่วนพจญยะประกอบไปสมาชีวะสมาธิฏิเป็นของยากน่าเสียดายการเวลาที่เราพยายามทำความดีเข้ามาเกิดเป็นคนนี่จุบลรดนามตนไม่เป็นปกติอย่าชมตัวเองแล้วก็จงรู้ตัวเองรู้ตัวไว้เสมอว่าเราเลีอยู่เสมอ เราจะระมัดระวังความเลวไม่เกิดขึ้นจะทำลายมันเสจะส่งไว้แต่ความดีจุดแห่งพระอนาคาม้ก็คุมจิตไปว่าเราจะไม่เห็นว่ารูปใดๆเป็นของสวยไม่มีความรู้สึกว่าเสียงใดๆมีความไพเราะจับใจจนลืมไม่ลงจะไม่ติดใจใน,นปรนเดนใดเพราะสภาพมันสลายตัวง่าย จะไม่หลงไหลไปฝันในรถเท่ารถไม่มีความหมายผ่านลินแล้วก็หายไปจะไม่มีความต้องการสัมผัสใดๆใ,ใ,ในระหว่างเพศกเพราะร่างกายคนแต่ละคนสกปรกเราไม่ต้องการเพราะร่างกายทุกร่างกายร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมีสภาพเหมือนถุงใส่อุจาระแลถุงมันก็บางแสนบาง กลิ่นไอความซึมซาบของอุจาระมันซึมออกมาน,าน,บบนาอกผมแสดงว่าเป็นเสียงหน้าลงเกียดตัดอารมณ์นี้แสงได้เติมนัดสมถะคือกายกตาสติและสุภกรรมฐานแล้วตัดอารมณ์มีความต้องการเพื่อโดยสกายญาติถิคือว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขามันเป็นเรือนอาศัยขยองจิตโชคราานั้นชำระจิตให้โปร่งใส ถ้าจิตใจของเรารักษาอรมอย่างนี้ได้เป็นเอก,ก,กตารลมโดยไม่ต้องระวังและรักษาอรมความโกรธความเมบาาความไม่พอใจในท่าพฤติกรรมใดๆที่เกิดขึ้นกับเราโดยมีจิตมีความสุขรับฟังคำคำนั้นเสียงก็ไม่สนใจรับฟังคำนินทาว่าร้ายเสียสีก็ไม่สนใจอารมณ์ัสบายมีความสุขมีศีลบริสุทธิ มีความเคารพในพระรัตนารหมีกําลังใจไม่ติดอยู่ในความโลภความโกรธความหลงที่เป็นอารมณ์อยากมีกําลังใจไม่สนใจกุกโสมนมพันไม่มีความพอใจในระหว่างเพศิดจิตใจของเราไม่หาเหตุในการกระทบจิตหรือไม่มีความหวั่นไหวเป็นสังขารขเปื่อขายานคือมีความวางเฉยเป็นปกติอย่างนี้ ต้องถือว่าเป็นปกติไม่ใช่ขณะใด,ดขณะหนึ่งไม่เกิดขึ้นเมื่อทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ก็ชื่อว่าเราเป็นพระโสดาปัิผล์เป็นพระอริยะบุคคลที่ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนษุษย์ตายจากคนไปเป็นเทวดาแลกพมแล้วก็ิพพานบนนั้นอรหับบร,รดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทำใดที่เพื่กล่าวต่อไปครก็หมดเวลาเสร็จแล้วต่อทนิ้พปนอรรดาท่านอย่างไร ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาสายัย่นกว่าจะได้ยินท่งยญาณบอกหมดเวลา